โคตรแดงโคตรแดง
โอ้
หลังเพิ่นเศร้าบ่ล่ะหลังตัวเพิ่นมาหา
เศร้าอยู่
มาหาไทยผู้สูง
โอ้ ข้อยาหันเนาะ หนัง เอาลุกลุกลุก
เกิดเมียอีกบ่
มันก็เลยตัวแม่อีนี่ ซื้อมานี่เลยตัวผู้สองอยู่นำข่อย
อืม นี่บ่ได้ตัวแม่นี่ลุกขึ้น
ก็เลยตัวแม่นี่ ของที่ดังๆแม่
มาคันบ่อันนี้เฮา แต่มีเฮาสมบ่ติดเฮาเปลี่ยน
โอ้
หัว
ครับผลงานครับ
เปลี่ยนสองเดือนสองเดือนนะ
เรดดากอนบ่วะ
น่าสิแม่น
นี่ครับลูกสาว
เอาจำมาเบิ่ง
ประมาณจักเดือนสามหรือมั้ง
แต่ว่าเอาหุ่นเนาะเอาเกียร์พุ่นน่ะนี่มันอยากกิน จังได๋เฮ็ดเอวอ่อนๆมือ
เอาเช็คดูก่อน
ยังนั่น ต้นเงินบ่ มีรถเมล์พอ
โอ้ย แม่ก็ที่จับแหลม เอ้ยนี่ล่ะเบิ่ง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 
เดี๋ยวผ้าส้มงัวหน่อยนะครับผม
หยุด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 
เอานี่
ดึงยากอยู่
คือว่าเอาเสือยาวๆนี่ อือ
พอสวนเข้าหรือตัวนี่
เสือยาวๆครับ เสือต่อไม่ยาว
โอ้ใหญ่เลยเว้ย ลูกพริกแดง แม่ซาโลเล่ โอ้บ่แม่นเว้ย ตัวนี้ลูก อเมริกา
อเมริกาตัว
เจ็ดเจ็ดเก้าสลับคอกัน นี่คือ ลูกพริกแดง นอนอยู่ข้างล่างครับ นี่ สีแดงคือกันครับแม่ซาโลเล่ ครับเอาพริกแดงใส่ครับแม่นี่ ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ หกแปด ครับ แม่เป็นซาโลเล่ลูกออกมาดำ ตัวนี้เป็นแองกัสครับผมผสมเรียบร้อยผ่านรอบเรียบร้อย โอ้ยงามครับ ยืนยืนยืน ผสมยังไม่ได้ครับ
เดี๋ยวดึงดึงดึงเข้ามันถอยมาแล้วก่อน
ความพร้อมยังไม่ได้ครับรอบหน้า
ดึงโกมันออกมา
ค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวจะเปล่า ไอ้คุย
น้ำเมือกสวยเลยครับ แต่ว่ามันสมบ่ได้ โอกาสติดหน่อยครับ
ดึงเข้าโยกมาอีกเหรอ
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
หนึ่งสอง เกียร์ได้วะ เดี๋ยว